ไอพาร์ท แล้วไม่ได้มาโรงเรียนหันษาหรือโรงเรียนทรมานมานานแล้วนะ แล้วก็มาเรียนอีกครั้งหนึ่งอ่ะ อ๋อวันนี้วันที่ 2นะ นี่เรามาเรียนวันที่2หรือวันที่ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเคน อะไร เมื่อไหร่ครูจะมาหรือ กี่โมงแล้ว นาฬิกา อ๋อ ไม่ ดูใหม่ดิ9 โมงอ่ะ9 โมงเหรอเดี๋ยวกำลังเข้าเรียนแล้วนะ งั้นก็เตรียมตัวกันได้เลยนะทุกคนโอเค เดี๋ยวไปเรียน เอาล่ะสวัสดีเถอะนักเรียนทุกคนวันนี้เรามาเรียนศิลปะกันอีกแล้ว โห ลาออกกันดีไหมเพื่อน ไม่ต้องหรอก เฮ้ยคุยอะไรกันเดี๋ยวตบปากตบฟันร่วงนี่ ก็คุณครูพูดดีๆหน่อยไม่ได้เหรอได้คุณครูเป็นโรค ปัญญาอ่อน อ่ะงั้นก็สอนเลย วันนี้คุณครูจะมาสอนให้นักเรียนวาด ขี้กางวาดคนให้สวยงามแล้วก็มีคนที่กำลังกินขี้อยู่นะ <laughs> อ่ะเริ่มวาดเลย What the คนกินขี้เหรอครับครู ใช่ไง โห มาวาดกัน เอาล่ะนักเรียนทั้งหมดเขียนชื่อคุณครูให้ใบงานแล้วแหกตาดู ผมเขียนชื่อว่า อะไรเบอร์เบอร์กิจศักดิ์สุดโง่เง่าน่าชื่ออะไร ยังไม่รู้เลย พาร์ทเหรอ หนึ่งวาดเขียนกัน พาร์ทพัชดีนิด What the โอ้ยนายพูดเลยแหละทำไมบอกหรอก โดนพวกนายล้อชื่อ ใครลืมดินสอมาเดี๋ยวคุณครูจะต่อยหน้าชกหน้าเลย จริงด้วยคือทุกคนก็ต้องเอาดินสอมาอยู่แล้ว คุณครูไม่ได้เอาดินสอคุณครูมีแต่ปากกางั้นผมขอชกหน้าครูนะครับ เฮ้ย นักเรียนบัฟฟาโลเอามาด่าผมเหรอ เอาใบงานไปกินซะ คิดว่าจะกล้าดียังไง คุณครูจะเอาเหรออะไรของนักเรียนเนี่ย ให้ทำงานกันได้แล้ว งานไป เอานักเรียนเขียนชื่อ มาทำงาน โอเคครับ นี่คือสิ่งที่เบอร์เบอร์ว่าเราจะวาดคนก็คือตัวเราแต่นะเสร็จแล้วก็วาด เสร็จแล้วก็วาดโถขี้แล้วก็เรากำลังจะควักอยู่ใช่เราลบรูป แบบนี้แล้วก็วาดให้คนกำลังตักขี้เอาล่ะเสร็จแล้วก็วาดคนกำลังควักขี้เสร็จแล้วก็เรียบร้อยไปส่งคุณครูได้เอาล่ะครับคุณครูซอมบี้เอาไปเลยครับ เอาไปกินซะ อะไรอีกแล้วเอาไปกินเหรอคุณครูไม่ใช่ปลวกคุณครูปลวก ไอ้นัก คุณครูลืมบอกไปต้องวาดที่สวยๆด้วยนะนักเรียนทุกคน เอ๊ะนี่มันเด็กชายเบอร์เบอร์มันกำลังควักขี้เมื่อกี้ ผิดแล้วคือจะโดนชก คุณครูบอกให้คนกำลังกินขี้แม่ควักขี้จากโถส้วมมากิน เอาเขาก็เรียกกินแล้วคุณครูนี่โคตร โง่อ้าวมาว่าครูเหรอคุณครูแล้วว่าผมก่อน ไม่นะหยุดทำเพื่อนผม นี่ อะไรเนี่ยแต่โอ้ เอ๊ะ มันคาบนี้ก็ไม่ต้องเรียนเลยเพื่อนเย้ ยังไม่ได้ทำเลย เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้เราจะมาเรียนวิชาเชฟกันนะครับปกติมันไม่มีไม่ใช่เหรอครับ มันก็เคยมีนะครับ นักเรียนจำไม่ได้เหรอ ว่าจำได้แล้วครับ เอาล่ะตอนนี้คุณครูได้ยินว่าพวกเธอเปลี่ยนชื่อกันทั้งห้องเลย อ่ะคนแรก เด็กชายแตงโมเปลี่ยนชื่ออะไร เบอร์เบอร์ชื่อจริงชื่อว่า เบอร์เบอร์กิตติศักดิ์สุดโง่เง่าครับ ผมชื่อพาร์ท ชื่อเล่นชื่อ ไม่ใช่ชื่อจริงชื่อว่า พาพืช ผมจำได้แค่นี้ครับพืช อ๋อผมชื่อว่าแคนครับ ชื่อจริงผมก็ชื่อ ป๊อปคอร์นสุดแสนอร่อยครับ มีชื่อกันทั้งนั้น อ่ะคุณครูลืมแนะนำตัวเลยคุณครูชื่อว่าครูเปิ้ลนะครับ เอาล่ะนักเรียนวันนี้ คุณครูจะให้นักเรียนมา วันนี้คุณครูจะมาสอนให้นักเรียนนั้นทำสิ่งที่อันนี้ใครๆก็ต้องเคยทำนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอีกชั่วโมงนึงก็กินข้าวแล้วนะนักเรียนต้องตั้งใจเรียนถ้าเกิดใครไม่ตั้งใจเรียนเดี๋ยวคุณครูจะไม่ได้ให้ไปกินข้าวนะ โอเคไหมโอเคครับ ว่าแต่คุณครูจะให้ใบคุณครูเนี่ยจะให้ใบงานให้นักเรียนเนี่ยไปทำเขียนสิ่งที่นักเรียนเคยทำ ผมเคยทำข้าวไข่เจียว ผมเคยทำคัพเค้กครับ ผมเคยทำคัพเค้กกล้วยหอมครับนี่ก็เหมือนกันเลยนี่ใช่แล้ว โอเคเดี๋ยวคุณครูจะให้อันนี้นะครับ โอเค เอาล่ะวันนี้มา3คนคุณครูก็แจกใบงานอันนี้ครับหยิบเลยครับ เลยครับทางกล่อง โอ้โห อีก2แผ่นเอาไปให้คนข้างหลัง เอาเลยเพื่อนโอ้ ไปไอ้ปื๊ดเอามาเอ้ยพี่ อีพัด อ๋อก็เอาบนหัวฉันไป เอาไปเลยแคน โอเค เอาละนักเรียนโอ้ ขอโทษนะต้องกดก่อน เอาละนักเรียนตอนนี้คุณครูจะให้ว่ามาเลยสิ่งที่นักเรียนเคยทำคืออะไร มาให้สวยๆนะ1 ชั่วโมงผ่าน เอาล่ะนักเรียนทุกคนทำกันดีมาก ครบมากเลยเนี่ยไม่ใช่ครับมาแค่3คนเองโอเคเดี๋ยวคุณไปแล้วเตรียมกล่องข้าวกันด้วยนะ วันนี้เนี่ยของหวานกินแอปเปิ้ล แหละนะแล้วก็ แอปเปิ้ลวันนี้ข้าวกินกับข้าวมันไก่นะนักเรียนขอให้กินให้สนุกนะคุณครูไปละเดี๋ยวคุณครูไปกินด้วย โอ้ เอาล่ะไปกินข้าวกัน ไอพัด โอเคนายจำชื่อฉันไม่ได้เหรอชื่อยากเลย ไปกันเลยเตรียมกล่องข้าวก็ดิอย่าเพิ่งคุยกัน เฮ้ยพวกนายว่าอะไร คือวันนี้คุณครูบอกว่าคุณครูจะให้กินข้าว ก๋วยเตี๋ยวเรือหน้าปากซอยมันน่าจะน่ากินมากเลยคุณครูเหมาเลี้ยงไว้ให้แล้วอ่ะ โอเคเดี๋ยวเตรียมร้านเลยนะ ใช่เราต้องไปร้านอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือแถว อะไรอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ย โหนายอ่านเก่งมากเลย ใช่ไงป.2 อ่านเก่งเลยเว้ยไปแล้วโอ้โห เฮ้ยลงด้วยหน้าปากซอยโอ้โหเนี่ยหน้าหลุมซอยอ้า แต่ยังรอดครับไปกันต่อ ไปกัน เอ้ยนายรอดได้ไงอะข้าวโพด อ๋อฉันไม่ได้เป็นคนอ่อนแรงอะ เฮ้ย เดี๋ยวฉันไปเอาให้นะเพื่อน โอเค นายขึ้นมาเลยขาพี่ยมแล้ว แต่ฉันก็ต้องยอมไป ใช่ เราจะไม่ทิ้งเพื่อนอย่างนายไปแล้วนะแคน ไม่เราจะรอนายจนถึงวันตายชาติหน้าเลยโอ้ยอ้าวถึงแล้วนี่ร้านเนี่ย อ่าฮะเอาน้องมาคนแรกเลยเหรอ เดี๋ยวนี่เอากี่ถาดดีเอา3 ถาดครับ กินหมดเหรอคุณครูเขาให้กินแค่1 ถาดเองนะ อ๋อแต่ว่าผมฝากเพื่อนๆอ่ะ อ๋อโอเค ขอบคุณครับครู ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอาไปให้เด็กปออื่นๆนะเอาละไปเลยนะบายบาย โอเคโอเคครับครู โอ้โห ไอ้แคนช่วยด้วยฉันพิการ แล้วขามันก็โอ้โหไร้กระดูกแล้วฉันก็เดินถอยหลังไปกะหลายกิโลเมตรเลยเนี่ย โอ้โห เดินออกไปเป็นล้านกิโลแล้วมั้งไอ้เบอร์เบอร์ฉันก็ไม่ได้เป็นไมเคิลแจ็คสันเลยนะ ตืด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 คนละเพลงว่าแต่เรารอแคนตั้งนานแล้ว หิวแล้วอ่ะ โหแต่เราใช้งานเพื่อนนะเนี่ยน่าสงสารจังเลยเดี๋ยวเราดูข้างหลังดีกว่า เฮ้ยมาแล้วมารับกันเลย วันนี้ได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือดีใจมากเลยเนาะ อร่อย อร่อยและอร่อยฮะ อร่อยเอ้ยอร่อย งั้นอ่ะฉันเนี่ยขอกินเจ้านี่นะ คลิปนี้ยังไม่มีเสียงประจำตัวเพราะจำเสียงไม่ได้ก็ใช่ไงบอกแล้ว มัน ตอนนี้แก้วนี่คือแบบ มันไม่ได้กันแสงเราดูที่สว่างเลยปากฉันเนี่ย ใช่นายคนที่สว่างที่สุด และแม่ไอเทมด้วยนะเป็นคนที่สว่าง กินโอ้ยเฮ้ย ว่าแต่มีน้ำเรือป่ะ นี่ไง เปิดฝาจุก นกกรงหัวจุกจกวีริกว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 ิ ราช เอาละ โอ้ยน้ำเปล่านี่ใช่เปิดเต็มร้อนไง เส้นอ่ะเอ้ยมาไหนน่ะ เส้นนี่คือแบบอุบัมมี่ หมดเกลี้ยงเลย เฮ้ยขาออกที อาจึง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 ตุ่มอะตุ่ม ตุ่มอะตุ่มอะตุ่ม ตุ่มอะตุ่มอะตุ่มเอ้ย โอ้ยในสุดก็ออกมา กินน้ำเปล่าดีกว่า ตั้งโอ้ยเมื่อกี้ยังโดนนะเนี่ยอะไร อร่อยมาก เอา นายบึงออกมาขโมยน้ำ ดีใจด้วย นี่อะไรเนี่ยเศษเนื้อเหรอ กิกราติมาส ปักปัก กินดีๆไม่ได้กินแบบภาษาปัญญาอ่อนด้วยครับทุกคนดู เดี๋ยวไปซื้อขนมกินก่อนนะครับทุกคน อะไรอ่ะ แล้วก็จะไปเล่นด้วยเอ้ยลูกฟุตบอลมานี่ดิ <laughs> มาเล่นฟุตบอลกันเอาละใครเตะก่อน งานก็ ว้า มาถึงเวลา อย่าเพิ่งฉันเตะก่อนฉันเตะโอ้ยอย่านะอุ้ยฉันจะเตะโอ้ยซุปเปอร์อะไรเนี่ย ไม่นะ โอ้ ฉัน มานี่โอ้ย เด้งเลยเข้าแล้วเย้ฉันชนะเย้ อย่านะ อย่าได้พวกนักเลงเฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรอะเสียงเหมือนเบอร์เบอร์เลยนะเราเหลือเบอร์เบอร์ต้องการขอความช่วยเหลือน่ะหรือว่าเบอร์เบอร์โดนคนอื่นรังแกไม่ดีนะเนี่ยใช่ไหมใช่เดี๋ยวเราไปหาเบอร์เบอร์ อย่านะไอ้พวกนักเลง จะเอาไงอีโอ้ยฮ่าฮ่าฮ่านี่เลยมาครั้งสุดท้ายที่แกจะได้ รับและ อุ้ยจับเลย อย่านะจะเอาเหรอ เฮ้ยหมัดอู้โอ้เจ็บนะ โอ้ นี่ไม่มีทางกั้นได้หรอก อีไอ้พวกคนไม่ดี หยุดอย่าทำเพื่อนฉันเฮ้ยเสียงใคร เฮ้ยเสียงใคร โอ้ฮ่าฮ่า จับมันไว้ก่อนนะเพื่อนโอเค แน่จริงก็มาดิมา สูงกว่านะ ไอ้เตี้ยโอ้ยบังอาจมาชกมากเลยเหรอ กระทืบมันกระทืบมัน ไปเลยไอ้พัดกระทืบกระทืบหัวกระทืบ กระทืบ เรียบร้อยอ้าวแน่จริงก็มาดิ ฮ่าฮ่าจะเอาอีกเหรอจะเอาอีกเหรอ เออ กลัวเหรอกลัวเหรอกลัวแล้วทำไมไม่หนีไปล่ะโอ้ยจริงด้วยโอ้ อะไรเนี่ย มาโอ้ พลังเตะฟาดหางโอ้ อุ้ยเฮ้ยนะ โอ้นายขอบคุณมากเลยนะ โอ้ยเป็นไรไหมเนี่ยไปหาหมอกันไป โอ้ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณจะแผลเน่าแล้วครับเราต้องการหานี่ครับ เขามาโรงพยาบาลเดิมแล้วเหรอแล้วนี่ก็คนเดิมเลยนะใช่ครับ ต่อแล้วครับเอาออกมาหนึ่งอัน อะไรรอให้ต่อแล้วต่อแล้ว เอก นะโอ ตา โจนะโจนะโจ เดี๋ยวต้องหามอีกนะครับใช่โอ้ได้แล้วครับโอเคต่อเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ต้องให้ยาธาตุกับเขานะโอเคครับ เอาละท่านเอามาแล้วเดี๋ยวท่านฉีดอีก และอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะ โอ้อย่าลืมดูแลสุขภาพ โอ้โอ้โอ้ เอ๊ะ โอ้ ผมฟื้นเหรอ ใช่ใช่ใช่ว่าแต่โดนอะไรมาน่ะผมโดนนักเลงชกปากต่อยปากอะ โอเคง้อกลับบ้านแล้ว ผมต้องไปโรงเรียนต่อครับอ๋อไป เพื่อนมาแล้วเอาล่ะเราเสร็จกันแล้วนะแล้วคาบต่อไปคืออะไรฉันไปดูก่อนนะ
ได้ครับเดี๋ยวจูนเอาลงไปให้ครับได้ครับ
จะ
เดี๋ยวลงให้ครับ
กันไม่น่าเชื่อ
ครับ
ครับเลย
ใช้สเกลคาร์กรรมตัวเดียวก่อนแล้วทีเนี้ยที่เหลือพี่หน่อย
ศิลปะอีกแล้ว
เอาตามที่สะดวกเลยเพราะว่ายังไม่ได้ใช้ ครับครับ
อย่าบอกนะ
ครับ ครับ
ใครบอกศิลปะหานักเรียนวันนี้เราเรียนสังคม อามผิดหรือเปล่า อ๋อครับครับครับคุณครู ไม่ได้เรื่องอ้าวจะเอาอ่ะ อ้าว ก็นักเรียนยังไม่ได้เรื่องอะไรเลย ทำอะไรก็ยังไม่เป็นนะกับเด็กเบบี เด็กเบบีเด็กอนุบาล มาเดี๋ยวคุณครูจะเรียนสังคมวันนี้ คุณครูจะให้นักเรียนวาด ได้หรอครู ผมเจอวาดทั้งคาบเลยนะ อ๋อทั้งวันเลยเหรอใช่วันนี้เด็กอนุบาลเพราะว่านายเรียนแค่สองคาบอะ เดี๋ยวที่แท้ตอนนี้เนี่ยคาบกินข้าวนะ อ้าว แล้วใครสั่งให้ไปกินข้าว คาบที่สาม คุณครูเทปครับ ไหน ตรีตรีเฮ้ยเชฟ ว่าอะไรครับ แกอูเด็กนักเรียนส่งผิดคาบเหรอ เอ้าผมลืมผมก็มันยังไม่รู้ตอนนี้ผมนะเรียนกับอนุบาล โอ้ไอเชฟเอ้ย ซื่อบื้อ ไม่แหละเรียนก่อนดีกว่า งั้นแกก็เรียนทั้งหมด5คาบนะตอนเนี้ย แกเรียนทั้งหมด7คาบ ฮะ ขนาดที่โรงเรียนเก่าผมโรงเรียนคอเกลือป.2 เรียน7คาบอะฮะจริงดิ ใช่ฮะครู ฮะอะไรต้องเรียกครับไม่มีอะไรเลยเนี่ย เด็กอนุบาลซื่อบื้อก็ซื่อบื้อคุณครูเป็นคนดีปะจริงปะครับสังคมมาคือคนดีครับ เปียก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  ครูยังไม่เจ็บเลยครับเดี๋ยวผมตบให้ไหม โอ้นักเรียนชกหน้าเอาไม่ผมเอาหัวชกเลยแหละ1 2 3 4เจ็บนะ5โอ้ยโอ้ยนักเรียน ไม่เป็นไรหรอกแค่นักเรียนเอง โอเคคุณครูจะให้วาด เนี่ยคุณครูให้เขียนเนี่ยครับตามกระดาษเลย โหเขียนอย่างเยอะ มีคุณครูเขียนไวจริงเร็วจริงครับ ครูเอากระดาษมานะ เอากระดาษมาเอง โอเคครับ เขียนตามเลยแล้วก็เอาสมุดสังคมขึ้นมาครับ1 ชั่วโมงผ่านไป เอาครับวันนี้เรียนวิชาอะไรครับ อ๋อวันนี้เรียนวิชาภาษาไทยเลยนะ เรียนนักเรียนทุกคนทำความเคารพสิ ใช่ลืมเลย ไอ้ปาด โอ้ฉันลืมน่ะ ไม่เลยหรอก ไม่เป็นไรครับครูไม่ต้องก็ได้ เขาว่างั้นนะ เอาละนักเรียนทุกคน อะไร เอา อันนี้เนี่ย เรียนวิชาภาษาไทยเอาสมุดขึ้นมาและจดตามกระดาน ครูเขียนเสร็จแล้วครูไปนั่งรอนะ โอ้โห อย่าง ไวแน่ โอ้ my god เขียนตามกระดานครับนักเรียน ไปนั่งต่อแล้ว นี่ควรนั่งหรือนอนครับ นอน อ๋อ เฮ้ยคุณครูนอนเหรอ แอบกินขนมกันเลยฮ่าฮ่าจริงด้วยแล้วพวกนายเอาเค้กคนละชิ้นเลย เฮ้ยเมื่อกี้ใครบอกเค้กคนละชิ้นน่ะฮะ เอาครูเห็นแล้ว ใครสั่งสอนให้กินเค้กในเวลาเรียน คุณครูกินสิครับ หยบหยบหยบโอ้อร่อยนะคุณครูกินด้วยสิ หยบหยบหยบอ่า หยบหยบอุ้ยอร่อยมากเลยครับ หยบหยบ หยบอร่อย โอเคนักเรียนก็ทำงานเลยนะอ่ะกินขนมตามสบาย เอ้าอยู่ๆเปลี่ยนเรื่องเฉย เดี๋ยว กินดีกว่า อร่อยหมดแล้ว วับ อร่อยมาก หมดแล้ว เต็มปากเต็มคำไม่เหลือสักชาติต่อไปนักเรียนทุกคนเอานี่ครับอะไรครับอ๋อนี่ไง เอาล่ะแวะโฆษณา คุณเห็นอะไรแปลกๆไหม ทำไมมันเป็นแท่งแบบนั้นเนี่ย ทำไมมันเป็นแท่งใหญ่ๆ เอาแหละนักเรียนก็เป็นแบบนี้เฮ้ยครูเอาอะไรมาให้เดี๋ยว ถึงเวลากลับบ้านของนักเรียน เอาล่ะฉันนั่งรอมานานแล้วอ่ะ ว่าแต่มาบ้านฉันดีปะ ก็ได้นะเดี๋ยวฉันไปสอบถามกัน เรากลับบ้านเองนะใช่ไปกัน กลับบ้านกันดีกว่าบายเลย <laughs> มาเที่ยวงานนะโคตรสนุกเลยมาเล่นกันโย เย่ โอเคถึงบ้านฉันแล้วนะโอเคกลับบ้านกัน วันเนี้ยบ้านฉันนี่ ไป สวัสดีพ่อแม่กันด้วยนะโอเค จบบริบูรณ์โปรดติดตามต่อไป สำหรับวันนี้เบอร์เบอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่มาเป็นกำลังใจเพื่อไม่ใช่ เบอร์เบอร์บ๊ายบายเจอกัน <gasps> ต้องอย่าเป็นเศษเนื้อนะโอ้เศษเนื้อแล้ว วิเอ้ยเสียงไหน ไอ้เบอร์เบอร์อยู่นี่นี่เองขาขาดไปขาขาดไปข้างข้างหนึ่ง บ๊ายบายเจอกัน คุณต้องติดตามไม่งั้นเจ้าผีนี่จะไปตามไปหาคุณ ฮ่า คนดูบอก เชื่อครับโป๊ะไหนหลักฐาน แต่ไม่เห็นจะมีหลักฐาน ไหนมาเร็วอ่ะกูหรือยังและเชื่อยังเดี๋ยวฉันจะออกมาจากทีวี เบะ วาย